สวัสดีครับ เรามารีวิวการแปรงฟันนะฮะการใช้ ตัวนี้นะฮะเป็นเจลนะฮะ Fresh Beach นะฮะเป็นเจลทำความสะอาดฟันนะฮะหลังจากน้อง หรือลูกชายเราเนี่ยทานอาหารเรียบร้อยเสร็จแล้วนะฮะอันนี้ปกติจะใช้ด้วยแปรงสีฟันด้วยก็ได้จะกับแปรงสีฟันหรือจะใช้นิ้วอย่างนี้เลยก็ได้นะ มันจะเป็นเจลนะตัวนี้ หอม นี่นะเราก็สามารถใช้มันเข้าไปนะมันเป็นเจลใสๆนะครับ ก็ขัดฟันนะคะค่อยๆอ้าปากเข้าไปครับ บิงซูส่วนใหญ่จะเป็นที่โคนนะของบิงซูก็จะเป็นที่โคน แรกๆเด็กบางคนที่เขายังไม่เคยนะเขาก็จะแบบว่าค่อนข้างขัดขืนนิดนึงแต่บิงซูเคยแล้วนะคะแล้วก็ ป้าก็ทำให้ บ่อยอยู่นะคะ นี่นะครับ ก็ขัดเข้าไปตรงที่ ในช่องเขาเรียกไงข้างในไอเหมือนฟันกรามของน้องนะฮะ เพราะส่วนใหญ่บิงซูจะเป็นตรงตรงเขี้ยวหมาข้างหน้า เลยต้องเน้นตรงนี้นิดนึงนะครับ มันจะไม่ไม่เขาเรียกไงไม่ได้มีกลิ่นที่แบบรุนแรงมากนะครับ เด็กเขาก็จะใช้ได้สบายนะฮะอันนี้จะเป็นเจลนะ Fresh Beach นะครับ จะเป็นเจลใสๆหอมจริงอันนี้หอมจริง confirm บิงซูก็จะขัดสองสองรอบนะครับ ก็ เราจะถ้าทางวิธีใช้ที่แนะนำที่ดีที่สุดก็คือหลังจากน้องทานอาหารตอนกลางคืนก่อนนอนนี่จะดีที่สุดฮะเพราะว่า หลังจากตอนนอนกลางคืนแล้วเนี่ย เขาก็จะไม่ได้ทานอะไรแล้วใช่ไหมแล้วก็แบบว่า คราบกลิ่นฝุ่นในพื้นก็ จะไม่ได้มาเกาะเขาแล้วนะคะนี่ บิงซูจะเป็นอย่างนี้ บิงซูก็บอกป๊าป๊า บิงซูก็หม่ำด้วยเลย ปกติบิงซูจะมีแปรงสีฟันอันเล็กๆนะฮะ นี่เขาก็แบบ มาขัดให้ในห้อง ก็เลยไม่ได้โชว์แปรงสีฟันดูดิป้าดมหน่อย หอมมาก โอเคฮะวันนี้ ลุกขึ้นมาโชว์ปากโชว์ฟันให้พี่ๆดูก่อน นี่นะลุกขึ้นก่อนลุกลุกขึ้นลุกขึ้นเก่งมากลุกขึ้นลุกขึ้นอุ๊บอุ๊บ นี่ครับ นี่บิงซูขัดฟันเรียบร้อยแล้วนะฮะด้วย Fresh Beach นะฮะอันนี้ บิงซูชอบไหมลูกชอบไหมหอม ก็ยังหอมเลย ถ้าไหนสนใจก็สามารถมาสอบถาม ราคาได้ที่ ไลน์ แอดนะครับหรือที่ เพจได้เลยนะครับ โอเควันนี้มารีวิวสินค้าตัวนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ